ไปต่อกันที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับที่มีการหารือเรื่องแนวทางการช่วยเหลือคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกทางการกัมพูชาควบคุมตัวไว้ซึ่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคาดว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวทางในการช่วยเหลือภายในสองวันนี้ในขณะที่กรมแผนที่ทหารก็จะกำหนดพิกัดที่ชัดเจนที่คนไทยทั้งเจ็ดคนถูกควบคุมตัวครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็มีการหารือปัญหาเร่งด่วนก็คือเรื่องของการช่วยเหลือ คณะคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวที่บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วซึ่งหนึ่งในนั้นมีนายพนิชวิกฤตเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงนายวีระสมความคิดแกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติรวมอยู่ด้วย โดยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่จะหารือต่อเนื่องทันที ในขณะที่นายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศได้รายงานต่อที่ประชุมเกี่ยวกับแนวทางการให้ความช่วยเหลือคนไทยทั้งเจ็ดคน โดยคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีความชัดเจนในเรื่องคดีความซึ่งต้องรอดูว่าทางการกัมพูชาจะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมหรือไม่เพื่อที่จะตั้งคณะทำงานเข้าไปให้ความช่วยเหลือ นายปณิธานยังบอกอีกครับว่าในเบื้องต้นกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงไปยังทางการกัมพูชาว่าคณะของคนไทยทั้งเจ็ดคนไม่มีเจตนาล่วงล้ำพรมแดนเพียงแค่เข้าไปตรวจสอบข้อเรียกร้องของราษฎรเรื่องที่ทำกินเท่านั้น ส่วนพิกัดจุดที่คณะคนไทยเดินทางเข้าไปถึงกรมแผนที่ทหารได้เข้าไปตรวจสอบและจะยืนยันจุดอีกครั้งในช่วงเย็นวันนี้ ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีทราบเพียงแค่ว่านายพนิชจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบข้อร้องเรียนของราษฎรแต่ไม่ทราบว่าจะเดินทางไปที่จุดใด
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ารัฐบาลกำลังเร่งประสานกับทางการกัมพูชาเพื่อให้ปล่อยตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนโดยยึดตามหลักฐานข้อเท็จจริงในการเจรจาและพยายามให้สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศพร้อมกับปกป้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติระบุว่าเป็นผู้ประสานไปยังกัมพูชาให้จับกุมตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนในเรื่องนี้นายสุเทพก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการให้ข้อมูลค่ะ นายสุเทพยังบอกด้วยนะคะว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องให้อาเซียนเข้ามาช่วยเจรจาเพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศและหากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายซึ่งมีความสนิทสนมส่วนตัวกับสมเด็จฮุนเซนจะเข้ามาช่วยเหลือก็จะต้องขอพิจารณาก่อนค่ะ
การเจรจาก็ ก็ต้องมี เรื่องที่ต้อง